เลยนะครับผม จูนผมก็จะเอาแบบสเต็ปเดิมของผมนะ โอเค ไป หนึ่งทีเหี้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Car Parking อีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นรถ Civic FD นะครับผม เป็นรุ่นมาใหม่เลยนะครับผม เห็นเขาบอกว่าเป็นรุ่นมาใหม่ <laughs> มั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มารหัสนี้ก็เป็นรหัสที่ผมเอาไว้แจกนะครับผม อีก 5-4 วันนะครับผมค่อยแจกนะครับผม เพราะผมไปเจอคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า ผมอะไรว่าสมัครรหัสใหม่มาแล้วก็มาแจกนะครับผม แสดงว่าผมสมัครใหม่มาปุ๊บผมต้องรออีก7ประมาณกี่วันเนี่ยแหละผมค่อยจะ เปลี่ยนรหัสได้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผม ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมสร้างรหัสผมก็แจกเลย เดี๋ยวรหัสนี้เดี๋ยวผมจะ เอาค้างไว้ประมาณ 6-7 วันนะ5-6-7 วันนะครับผมค่อยจะเอามาแจกนะ มันก็จะได้เปลี่ยนรหัสได้นะครับผม โอเค มาเราก็มาเข้าเรื่องกันของเรากันเถอะ นะครับเป็นรถ Civic นะครับผม Civic FD นะครับผม ไปดูเข้ามานะครับผมแต่งเหมือนเดิมนะครับผม นี่ แต่งเต็มเลยนะครับผมนี่ของแต่งมัน เดี๋ยวผมให้ดูนี่ของแต่งมันผมก็ซื้อ อันแบบเป็นทองไว้เลยนะครับผมของแต่งมันนะครับผม ก็แต่งลายนิดๆหน่อยๆกับธงไทยนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วมีอะไรอีก ลืมบอกไปรหัสนี้ มีของ ครบทุกอย่างนะซื้อไว้หมดแล้ว ทองก็เหลือประมาณ 28,000นะครับผมเข้าตลาดโลกได้นะครับผมประมาณนี้แต่ตอนนี้ตลาดโลกตลาดมันล่มแล้วนะครับผมไม่มีรถ นะครับผม โอเค ไปก่อน จะมาทำนะครับผมลืมบอกไปผมว่าผมจะ ทำรถ Civic FD นะครับผมเป็นวิ่งแบบทางตรงนะครับผม โอเคไม่ใช่แบบว่าดิฟอะไรนะครับผม ช่องนี้เขาวิ่งแต่ทางตรงกันนะครับผม มาเดี๋ยว ก่อนเราจะไปวิ่งนะครับเราต้องทำเครื่องก่อนนะครับผมเครื่องนี้ก็ไปเข้าร้าน แมนเลยนะครับผม แมน E9 นะครับผมเป็นร้านแมน E9 นะครับร้านทำเครื่องโคตรแรงนะครับผมแรงที่สุดในเซิร์ฟแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปทำเครื่องกันนะครับผม มาผมก็ได้แต่งเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมเครื่องของรถ Civic FD นะครับผม มาเราก็จะมาจูนกันเลยนะครับผม จูนผมก็จะเอาแบบสเต็ปเดิมของผมนะ โอเค ไป หนึ่งทีเหี้ย แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผม เอายุง มันต้อง5 5 5 4 4โอเค แล้วก็11โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคจูน สุดไปเลยนะครับผม Civic เราต้อง Civic FD เราต้องสุดนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมแต่งประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคเราก็จะเข้าไปห้องออนไลน์เลยนะครับผม ก่อนจะเข้าก็ดูนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่แจกจริงนะครับผม นี่ครับ ID นะครับผมจดไว้นะครับผมเผื่อ ตอนผมแจกคุณก็ไปดูได้ว่าID มันเหมือนกับอันนี้หรือเปล่านะครับผม ชื่อมันเหมือนกับอันที่ผมทำคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวหาว่าผมไม่แจกจริงนะครับผม จดไว้นะครับผมตอนผมแจกนะครับผมครบ7วัน5วันก็ เดี๋ยวผมจะเอามาแจกนะเดี๋ยวผมจะเอามาแปะ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เตรียมเข้ามาดูไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปแยกก็แล้วกันตอนแจก มาเราก็จะมาเข้าห้องกันดีกว่า ตอนนี้ผู้เล่นในเซิร์ฟไทยมีอยู่ประมาณ 1,200 กว่าคนนะครับผม เอาเมืองไฮเวย์เหมือนเดิมนะครับผมไป มาครับ Civic FD ก็ได้เข้าห้องมาแล้วนะครับผมมีคนท้าแข่งมาพอดีเลยมา เราก็มาแข่งกับเขากันนะครับผม ผมก็สับเป็นเกียร์2ก็แล้วกันนะครับผม สับเป็นเกียร์2นะครับผมเข้าตรงนี้เรากดเข้ามาเรากดใหม่เรากดปุ่มนี้ไว้ นะครับผมเป็น step เรากดขึ้น station ไว้นะครับผม เอาตัว ก็ ไป ไปแล้ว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  แล้ว500มีได้กี่โอ้โห 5.5 วินะครับผม ไป โอ้โหกี่วิ 5.7 วินะครับผม โอเคได้ประมาณนี้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปขายนะครับผม ขายประมาณ5 ล้านนะครับผมเอาไว้เป็นทุนนะครับผมอุ้ยแบบ เอาไว้เป็นทุนนะครับผม มันนี้ไม่ได้เบรกไม่ได้ จะมาขาย5 ล้านนะครับผมเมื่อกี้ผมขอตัดนะครับผมเพราะว่า มันแหลก <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวที่อัดคลิปมันหลุดนะครับโทรศัพท์แม่งกากอยู่ มาเราจะมาขาย5 ล้านนะครับผม หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 5 ล้าน เอา เดี๋ยวขอถอยก่อน10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ไป5 ล้าน จะมีคนซื้อหรือเปล่า5 ล้าน5 ล้านนะเว้ยเฮ้ย5 ล้านสเต็ป414 1 2 3หรือเปล่า ซื้อ5 ล้าน แรงนะบอกให้แรงนะ ยังไม่มีใครซื้อ อัน 29M เนี่ยโพสโอ้โห เอ้ยซื้อแล้วครับ 5 ล้านนะครับผมโอเค บัก <laughs> ขายไปแล้วนะครับผมรถ Civic FD นะครับผม รหัสนี้เดี๋ยวผมจะทำรถ Civic FD ใหม่นะครับผมเพราะว่าผมขายไปเดี๋ยวผมจะเอา Civic FD มา ทำให้ใหม่นะครับผมรหัสนี้นะครับผม Civic FD ก็ไม่หายจากรหัสนี้หรอกครับเดี๋ยวผมก็ไปทำใหม่นะ ผมแค่มาขายในนี้เพื่อทำคลิปเฉยๆนะ โอเคใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม อีก 7-8 วันนะครับผมเจอกันนะครับผม กับรหัสนี้นะครับผม <laughs> โอเคผมก็งงอยู่ รหัสสมัครใหม่ อาจจะเหมือนเกมอื่นๆอะไรวะว่ารหัสสมัครใหม่แบบว่า สมัครมาเพื่อจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องรอประมาณ3 วัน 7 วันนะครับผมก็จะเปลี่ยนรหัสได้นะครับผม โอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย เมื่อกี้ผมก็เจอนะครับผมเขาบอกว่าสเต็ป C14 บัค เขาชอบเป็นใหญ่เลยครับผมสเต็ป C14 บัคนะครับผม โอเคไปแล้วนะครับผม